ครับสวัสดีสมาชิกเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทักเข้ามาถามนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ ผมว่า สินค้านะครับจากทางร้านนะครับ ผมส่งจริงหรือเปล่านะครับ เวลาโอนเงินไปแล้วจะโดนโกงหรือเปล่านะครับ ผมวันนี้ผมมาไขข้อข้องใจให้นะครับ ผมสินค้าของทางร้านนะครับ ผม ส่งจริง 100%แน่นอนนะครับ ผมแล้วก็สินค้าเป็นของแท้ 100%แน่นอนนะครับ ผมดูจากใบ cer นะครับ ผมใบ cer ผมมีประมาณ 6-7 ใบนะครับ สมาชิกนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมก็ได้ส่งไปประมาณทั้งปลีกและส่งนะครับ ผมย้ำว่าขายปลีกและก็ขายส่งด้วยนะครับ ท่านไหนที่สนใจราคาส่งก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ผมวันนี้ทั้งปลีกและส่งก็ประมาณ 70 กว่าชิ้นนะครับ ผมประมาณ 60-70 กว่าชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมสินค้าถึงมือลูกค้าทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ ผมหรือถ้ามีปัญหานะครับ ผมในขณะขนส่งนะครับ กล่องชำรุดนะครับ ฝนตกนะครับเสียหายนะครับ ทางร้านยินดีนะครับ ผมยินดี ส่งตัวใหม่ไปเปลี่ยนให้ทันทีนะครับ สมาชิกนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะครับ ผมอันนี้นะครับผมจะให้ชมใบ certificate ของผมนะครับ ก็เต็มโต๊ะนะครับ แทบไม่มีที่วางนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นDiscovery นะครับผม จะเป็นโลโก้ใหม่นะครับ สมาชิกแล้วก็ Discovery นะครับโลโก้เก่านะฮะแล้วก็จะมี Teagle นะครับ Teagle ตัวนี้จะเป็นใบ cer ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สมาชิก แล้วก็จะเป็น West Hunter นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็จะมี Red Wing นะครับ ตัวนี้จะเป็น Red Wing นะครับ สมาชิก แล้วก็ Maku Optic นะครับผม นี่นะครับผม ส่งจริง ๆ นะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%แน่นอนนะครับ ผมไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นใบ cer ของ Teagle Optic นะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับผม สินค้านะครับผม ที่ลงโฆษณาไปนะครับ หรือ โพสต์ไปนะครับ ผมมีพร้อมส่งทุกตัวทุกรุ่นแน่นอนนะครับ สมาชิกนะครับผม โอเคนะครับผมเผื่อเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านไหนนะครับ ยังไม่เคยสั่งซื้อสินค้าจากผมนะครับ ผมก็วันนี้สบายใจได้เลยนะครับ ทางร้านส่งจริง ๆ นะครับ ผมก็นานๆนะครับจะได้มีเวลานะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับ ผมว่าวันหนึ่งทางร้านนะครับ ส่งของอย่างต่ำก็ 50-60 กว่าชิ้นนะครับ ผมโอเคนะครับผม ให้ทุกท่านสบายใจได้เลยนะครับ ผมวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ